รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยเลือกเป็น เน้นธรรมชาติ เลือกยูฟาร์ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเดินทางออกมาจากกรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งแต่ช่วงตีห้าเลยครับแล้วก็มาถึงนครปฐมตรงนี้เนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงกว่าๆแล้วนะครับเพื่อมาหาคุณป้าขาพิการทั้งสองข้างครับเขียนมาขอความช่วยเหลือทางรายการครับบอกว่าช่วงนี้เนี่ยลำบากมากๆมีหนี้สินเยอะมากครับและหนี้สินเนี่ยเกิดจากลูกเขยตัวแสบที่ไปกู้เงินมาและคุณป้าต้องค้ำประกันและเอาไปทำธุรกิจธุรกิจล้มก็หนีหายไปเลยครับทำให้คุณป้าที่ขาขาดสองข้างเนี่ยต้องออกมารับจ้างเก็บผักบุ้งตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงแปดโมงเช้าได้เงินเนี่ยน้อยมากๆครับแต่พอได้เงินมาก็ต้องเอาไปใช้หนี้ทั้งหมดและวันไหนที่ฝนตกก็ไม่ได้ทำครับผมวันนี้เดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวของผู้หญิงนักสู้คนนี้ได้คุณป้าน้ำอ้อยมั่นคงวัย สี่สิบเจ็ด ปีในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ต้องเป็นคุณป้าน้ำอ้อยแน่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะใช่จ้ะ
น้ำอ้อยสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
น้องท็อปเองครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมาครับคุณป้าครับที่เรานัดกันไว้วันนี้
จ้ะ
อ๋อนี่คือผมต้องเรียกว่าอะไรครับถอนผักบุ้งเด็ดผักบุ้ง
จ้ะ ถอน
ถอนใช่ไหมครับ
จ้ะ
คุณป้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งข้างๆได้ไหมครับผม
ได้จ้ะได้จ้ะ
ทำไมถึงต้องเริ่มทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าอะครับ
ถ้าเราไม่เริ่มทอดตั้งแต่เที่ยงคืนเราก็ไม่ทันเข้าผักเนื้อเขาจะต้องมาส่งรอบเช้า
ไร่ผักบุ้งไร่นี้เจ้าของเนี่ยเจ้าที่เขาส่งอยู่ลูกค้าเนี่ยคือเป็นเจ้าเช้า
รอบ ค่ะเช้าเช้า
เราก็เลยต้องเริ่มเก็บตั้งแต่เที่ยงคืนเงี้ยเหรอครับแล้วนี่คือกำลังจะเจ็ดโมงแล้วเราทำงานกันมากำลังจะหกชั่วโมงเต็มๆแล้ว
ใช่จ้ะ ยังไม่พอ ยังไม่พอ
ยังไม่พอเหรอครับ
จ้ะ
ผมรบกวนถามหน่อยฮะค่าจ้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นกิโลต่อมัดเนี่ยมัดหนึ่งเนี่ยมัดหนึ่งเนี่ย
ต่อมัด จะได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เขาให้ห้าบาท เพราะว่าผักมันลายผักมันเสียที่เป็นใบลายเนี่ยที่เราจับให้ดูเนี่ยเนี่ยเป็นเงี้ยเนี่ยเราต้องเก็บให้เข้าไงใช่
ใบลายคือเกิดจากอะไรครับ
เชื้อรา
เกิดจากเชื้อรา
ฝน ฝนตก
ไอ้ใบลายเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากับหน้าฝน
ใช่จ้ะ
หน้าร้อนหน้าหนาวไม่ค่อยเป็น
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดว่าทั่วไปถ้าเกิดใบไม่ได้เป็นลายช่วงหน้าร้อนหน้าหน้าหนาว
เนี่ย ถ้าถ้าใบไม่เป็นใบลายนะเราจะตอกแค่นี้ก็พอแล้วจบละคือเราโอเคละ
เพราะข้างบนเนี่ยไม่เป็นแน่นอน
ใช่เออเนี่ยถ้ามันไม่เป็นอ่ะเราโอเคแล้วเราจบ
เราจะได้เราจะได้กิโลเท่าไหร่ครับถ้าอย่างนั้น
สามบาท
ถูกลงไปสองบาทแต่มันจะได้จำนวนเยอะกว่าเราจะได้เร็วกว่า
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ใช่เนี่ยถ้าถ้าเป็นใบลายใช่ไหมเราก็ต้องมาเก็บนี่เก็บ
ครับ เก็บข้างล่างไม่พอ
เออเก็บรองล่างแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาดูใบบนใบบนเขาอีกเนี่ย
ต้องมาเช็คอันนี้ใบลาย
ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องมาเก็บไปเขาแล้วเขาก็ให้เราเพิ่ม
กว่าจะได้กิโลนึงมันก็เลยช้าขึ้นมันก็เลยต้องได้เพิ่ม
ใช่ จ้ะ
ครับน้ำอ้อยเนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่นี้เขาไม่มีงานทำเขาก็มาขอถอนผักเขาเคยไปถอนไร่อื่นถ้าฝนตกเขาลงไม่ได้เพราะขาเป็นเชื้อราแล้วไปถอนมั่งไม่ถอนมั่งบางทีเขาก็รับไม่ได้แต่ได้มาถอนไร่เนี่ยเขาบอกอ้าววันไหนฝนตกไม่ต้องมาแต่มามาเฉพาะวันที่ฝนไม่ตกช่วยกันไป
ช่วงหน้าฝนได้กี่โลครับ
เออ ยังไม่ได้สามสิบโลเลย
ตั้งแต่เที่ยงคืนมาตอนนี้กำลังจะเจ็ดโมงแล้วยังไม่ได้สามสิบกิโล
ยัง ใช่
ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ครับเนี่ย
ใช่ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบบาทถ้าสามสิบโลซึ่งจะได้ร้อยห้าสิบ
ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ใช่
ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมเครียดเลย <laughs> คือบริเวณตรงเนี้ยรอบๆเป็นป่าหมดเลยตอนกลางคืนยุงมันเยอะมากเลยครับไม่โดนยุงกัดนะครับ
ใช่ กัดจ้ะก็ต้องทนเพราะมันเป็นอาชีพของเรา
แล้วเวลาฝนตกอะครับป้าน้ำอ้อยมายังไงถ้าเกิดว่าฝนตกจะทำยังไงครับเนี่ย
ถ้าตกหยุดแล้วโอเคเรามาได้ถอนได้ถ้ามันไม่แฉะจนเกินไปเราถอนได้
ครับ
นู่นไอ้สี่ล้อคันนู้นเห็นไหมเห็นสี่ล้อคันนู้นไหม
อันนั้นคือรถของป้าน้ำอ้อยเหรอครับ
ใช่
คือมาได้ก็อยากให้มาบางทีเขาก็โทรมาถามว่านะดินยุบไหมเปียกมากไหมบอกว่ามาได้มาได้เขาก็จะมาถ้าบอกว่ามาไม่ได้เขาก็จะไม่มาแล้วคือไม่ให้มามาก็ลำบากอย่างดินยุบอะเข้ามาแล้วออกไม่ได้ใครจะอุ้มออกไปเข้าออกมันก็ลำบากอะไม่ไหวอย่างเงี้ย
คือน้ำอ้อยเนี่ยเราเห็นเราก็สงสารมันก็มาถอนเถอะได้เท่าไหร่ก็เป็นค่ากับข้าวก็ยังดีใช่ไหมไล่ๆผมก็กันแบบพี่น้องนะใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ให้จำกันเองมาแจ้งเราเราก็จ่ายตังค์เชื่อใจกันเขาก็ไม่โกงไม่อะไรหรอก
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี รีเทลลิงค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ตอนลงจอดคือจากตรงนู้น
ใช่
แสดงว่าจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้เนี่ยป้าน้ำอ้อยก็คือถัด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 
เดินค่ะเดินค่ะ
ใช้ส่วนนี้แหละเดิน
หัวเข่าแล้วตรงเนี้ยมันโดนดินแข้งทิ่มใช่ไหมเป็นแผลเพราะพื้นเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมมีเศษอิฐเนี่ยเห็นไหมเศษแป๊บเศษขวดอะไรเนี่ย
ใช่ไหมครับ โอ้โห อันนี้น่ากลัวมากครับ
อันนี้แค่แป๊บถ้าขวดจะเห็นขวดอาจจะยิ่งกว่านี้เป็นปากฉลามอะถ้าเราพลาดเราไปเหยียบโดนมันอะเลือด
เขาก็ค่อยตะเกียกตะกายไปเข้าจนได้น่ะแม่ก็อยู่คนละบ้านแล้วไงเราก็ช่วยมันทุกอย่างนั่นแหละไม่ทำก็อะไรกินนะเขาก็เดินเข้าบาทก็ต้องบาทไม่ทำก็ไม่มี
เราก็เดินไม่ได้ถนัดเหมือนคนอื่นเขา
ใช่จ้ะใช่จ้ะบางทีก็ต้องอาศัยเนี่ยลุงลุงป้าป้าเนี่ยเขาหิ้วของสัมภาระให้เราเขาช่วยยกมาให้เราที่ที่ร่อง
สงสารเขาต้องลำบากเขาต้องฝ่าฟันการทำงานก็ไม่เหมือนเขาการเดินการอะไรมันก็ไปไม่ได้สะดวกยังพ่อมมาก่อนเราก็เก็บของมาให้ส่งไปช่วยเอามาให้มั่งอะไรมั่งเงี้ย
เรื่อง speed ในการถอนผักบุ้งล่ะฮะมีอุปสรรคว่าเราถอนได้ช้ากว่าคนอื่นเขาไหมครับ
ไม่ถ้าผักดีๆเราจะท่อนไวกว่าเขา
ไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหรอกเพราะว่าเราก็เนี่ยโยนกระสอบไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วก็ไป
ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้นทำไมทำให้คุณป้าน้ำอ้อยถึงเสียขาสองข้างไป
ประสบอุบัติเหตุรถชนกัน
รถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับ
ไม่เราสิบล้อเข้ารถท่านหินรถท่านหินน่ะมันเสียมันจอดอยู่ข้างทางบังเอิญแฟนนั้นหลับก็เลยไปชนตู้เข้า
ตอนนั้นแฟนเป็นอะไรหนักมากไหม
แค่หัวแตกเย็บแค่ห้าเข็มเอง
หา
ก็สัญชาตญาณของคนขับเขาก็ต้องเอาทางสายเขาไว้ก่อน
ในวินาทีนั้นเราเรารู้สึกตัวยังครับว่าเราเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้าง
รู้สึกก็บอกแฟนว่าเธอข้าเราคาดแล้วมันห้อยเลยอ่ะ
หมายถึงว่าช่วงเข่าเนี่ยเหรอครับ
ใช่แต่ข้างเนี้ยมันอยู่ข้างล่างมันติดอยู่
เราไม่เห็น
เราไม่เห็นเราก็ว่าเออยังดียังเหลืออีกข้างหนึ่งแล้วก็โอเคเรายังเดินได้ใช่ไหมยังไงเราก็เดินได้
อืม อันนี้คือณ ที่เกิดเหตุ
ใช่
คุณป้าน้ำอ้อยมีมีความคิดด้านพลังบวกค่อนข้างเยอะมากเลยดีนะยังเหลืออีกข้างหนึ่ง
ใช่
เรายังเดินได้แน่ๆ
ใช่
แล้วพอเข้าสู่การรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเรามารู้ตอนไหนครับ
ตอนฟื้นขึ้นมาอยู่ในห้องไอซียูตัวมีแต่หมอนค้างทั้งนั้นเลยแล้วขาเรานี่ไม่เหลือเลยสักข้างหนึ่งตกใจมากเลยว่าทำไมต้องตัดของเราถึงสองข้าง
ตอนนั้นทำยังไงอะครับบอกอะไรกับตัวเองครับ
ต้องสู้ลูกสองคนเราไม่ไม่อยู่คนหนึ่งลูกจะทำยังไงก็ต้องอยู่เพื่อลูก
นานแค่ไหนครับกว่าจะออกมาทำงาน
ก็หลายปีอะเพราะว่าจะต้องเริ่มมันเด็กอะเห็นเด็กไหมจะต้องหัดคานหัดเดินอะสี่ห้าปีอะ
สี่ห้าปี
ไม่ท้ออะมันต้องสู้อะภาระมันก็ต้องช่วยกันอะแฟนก็ทำงานก็ไม่ค่อยได้เต็มที่เราก็ต้องช่วยเขาอีกทางหนึ่ง
ตอนนั้นแฟนทำอะไรครับ
ก็นี่แหละเป็นกรรมกรนี่แหละเขาก็เลิกขับรถเลยไม่ขับอีกเลย
เราเคยรู้สึกสู้ไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยแล้วเรารับไม่ได้แล้วเคยมีความรู้สึกนี้ไหมครับ
ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมอืมเพราะว่าในเมื่อมันก็เสียกันไปแล้วทั้งสองข้างยังไงเราก็ต้องสู้ลุกขึ้นสู้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอด
อีกอันหนึ่งที่คือผมสงสัยเลยเมื่อกี้ผมเห็นป้ารู้ได้ไงว่ามันครบกำแล้วครับ
ความเคยชินของเราไงเราก็กะเอาทำมาทุกวันทุกวันอยู่แล้ว
กำหนึ่งหนักประมาณเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งกิโล
คิดสภาพว่าตอนเที่ยงคืนมืดๆผมกลัวผีอีก
พี่ไม่เท่าไหร่ตะขาบ
อ๋ออ๋อใช่อะผี
กิ้งกือ งู
ผีทำอะไรเราไม่ได้ตะขาบต่อยเราตายได้เจ็บด้วยงูกัดตายอีก
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้อยู่ในบ้านของป้าน้ำอ้อยแล้วถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้มาคุยกันป้าต้องไปส่งหลาน
ใช่จ้ะ
นี่คือหลานของป้า
จ้ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องกาย
น้องน้องกาย
จ้ะ
อ๋อน้องกายกี่ขวบแล้วคะลูกน้องกาย
ขวบ
หกขวบแล้วเรียนอยู่ชั้นอะไรคะตอนนี้อยู่อนุบาลอะไรลูก
อนุบาลสาม
อนุบาลสามแล้ววันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่จริงๆก็คือถ้ากลับบ้านมาถอนผักบุ้งเสร็จก็ต้องไปส่ง
จ้ะ จ้ะต้องรีบไปส่งเขาก่อน
น้องกาย สมาชิกในบ้านนี้จริงๆอยู่กันกี่คนครับป้าน้ำอ้อย
ตอนนี้อยู่กันก็สี่คนมีแฟนลูกชายแล้วก็น้องกายแล้วก็ยังมีแม่น้องกายอีกคนนึง
ตอนนี้แม่น้องกายได้อยู่อยู่ที่นี่ด้วยไหมครับ
ไม่ได้อยู่ค่ะเพราะว่าเขาย้ายไปไปเช่าห้องอยู่ที่ทำงานใกล้
อืม อ๋อคือไปอยู่ใกล้ตรงที่ทำงานจะสะดวกกว่าเดินทางตรงนี้มันไกล
ๆใช่จ้ะ จ้ะ
อันนี้ผมขออนุญาตถามนิดนึงคนที่ทำให้ป้าน้ำอ้อยต้องลำบากคือพ่อของน้องกายนี่แหละใช่ไหมครับ
พ่อน้องกาย จ้ะพ่อของน้องกายพ่อน้องกายเขามีธุรกิจไก่ชนไก่ชนส่งนอก
อืม อ๋อทำไก่ชน
จ้ะฟาร์มไก่ชนใหม่ๆมันก็ดีมากเลยอ่ะเขาก็ให้เราไปกู้คนนั้นกู้คนนี้เพื่อจะหาซื้อไก่ส่งให้เขาคือลูกค้าสั่งออเดอร์มาเงี้ยเขาก็มาวิ่งมาหาเราว่าแม่เงินหนูไม่ทันต้องซื้อไก่ส่งให้เขาเงี้ยแม่หาเงินหนูให้หน่อยได้ไหมเจ้าเนี้ยห้าหมื่นเขาเขาเขาไม่ใช่คนพื้นที่เขาก็จะกู้ไม่ได้ใช่ไหมเราคนพื้นที่เรารู้จัก
ครับ กู้อันนี้หมายถึงว่ากู้อะไรครับคนพื้นที่เนี่ย
ก็
ธนาคารหรือว่า
นอกระบบ
คือไม่ใช่ครั้งแรกด้วยแต่ไอตอนทำได้ดีๆเฟื่องฟูเฟื่องฟูเนี่ยคือเขาก็หามาคืนเราตลอด
ใช่ตรงกำหนดทุกงวด
แปลว่าตอนนั้นเราก็เครดิตดีแล้วสำหรับเงินกู้นอกระบบ
ใช่จ้ะ
จนถึงวันหนึ่ง
ธุรกิจเขาล้มเหลวทิ้งนี่ว่าเราเขาก็หนีไปเลยเราเราติดต่อเขาไม่ได้เราไปตามที่บ้านไปดูที่บ้านแฟนเขาแล้วก็บ้านพ่อบ้านแม่เขาเขาบอกว่าย้ายไปทั้งหมดเลยทั้งลูกทั้งเมียเขาอะย้ายไปทั้งหมดเลยเขาไปมีเมียใหม่อีกอีกคนหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะไอ้คำว่าไปดูบ้านแฟนเขาคือไม่ใช่บ้านของ
ไม่ใช่บ้านบ้านนี้
อันนี้เลิกกันไปแล้วด้วย
ใช่
แล้วไปมีใหม่แล้ว
จ้ะ
เรายังช่วยเหลือเขาอยู่จนจนขนาดที่เขาเลิกกับลูกสาวเราไป
เพราะว่าเขาส่งเสียลูกไงความดีเขามีอยู่ตรงนี้ไงตอนหลังเนี่ยเรามาจับได้ว่าเขาเล่นการพนันบอลด้วย
อ่า
อืม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
พอวันที่เกิดเหตุที่ธุรกิจเขาล้มเนี่ยเขาทิ้งหนี้ไว้ให้ป้ากี่บาทครับตอนนั้น
หลายๆเจ้ารวมกันแล้วเบ็ดเสร็จมันสามแสนแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาสามแสนเนี่ยมันก็จะไม่พอเพราะว่ามันต้องมีค่านู่นค่านี่นั่นใช่ไหมเพราะถ้า
ดอกเดือกอะไรใช่ไหม
ใช่เราก็เลยเรียกมาเอาเอาใบที่แม่ไปเข้าไปจำนองไว้กับชาวบ้านสามแสนห้า
ตัดสินใจยังไงถึงไปเอาบ้านที่ดินมาเข้าแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
กลัวไงเพราะว่าหมวกกันน็อกอ่ะมันคู่อ่ะคู่ทั้งเราคู่ทั้งลูกว่าเออถ้ามึงไม่ห้ามมาให้นะเออมึงจะมึงคิดเลยว่าชีวิตครอบครัวมึงจะอยู่อยู่เย็นเป็นสุขอ่ะ
ทรัพย์สินสุดท้ายของมรดกที่บ้านก็เอาไปเข้า
จ้ะ
ก็สงสารลูกอะก็ลูกเนี่ยเขามาข้อร้องมาเออเขาจะค้ามันแล้วติดหนี้เขา แม่ก็เลยให้ไป ไม่รู้จะทำอะไรไงอะพอเอาไปแล้วเราก็เสียใจเขาก็จะมายึดยึดที่ดินน่ะก็เสียดายไงสงสารเขาที่ถึงให้ไป
เบ็ดเสร็จแล้วเราต้องส่งยังไงบ้างครับทีนี้ดอกเดิม
ส่งดอกรายเดือนนะเดือนละเจ็ดพัน
จากไอ้ยอดสามแสนกว่าเนี่ยนะฮะ
ใช่สามแสนห้า
สามแสนห้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้นอีก
ก็ตอนแรกอะเราถอนผักสองเจ้าใช่ไหมมันก็โอเคน่าจะเงินเดือนเราแฟนให้บ้างอ่ะก็โอเคก็คือเดือนเจ็ดพันก็คือโอเคพอส่ง
อืม ครับ
พอช่วงล่างเนี้ยฝนตกมั่งอะไรมั่งอะแล้วล่านไปโรงเรียนก็เหลือถอนผักเจ้าเดียวมันก็เลยไม่พอ
เขาบางที่เขาก็ไม่มีแบบที่ว่าเดือนละเจ็ดพันเขาก็ไปหยิบยืมป้าป้าก็ให้แล้วถึงเวลาเขาก็ให้ก็ช่วยกันไปช่วยกันมานี่แหละกดดันบางทีเขาก็ทั้งร้องไห้เราไม่รู้จะทำป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีมีก็ช่วยบางทีไม่มีก็วิ่งหาให้เขา
อ่ะอย่างเมื่อเช้าที่เราไปกันเจอกันได้ร้อยห้าสิบบาท
คือตอนนี้ผักเสียธรรมดาแล้วปกติแล้วเจ้าเนี้ยเราจะได้สามร้อย
ต่อรอบเที่ยงคืนถึงตอนเช้าเนี่ยที่แปดโมงที่เราไปเจอกันใช่ไหมครับ
ใช่เออแล้วรอบบ่ายอีกรอบบ่ายทอนยันห้าโมงหกโมงเย็น
รอบบ่ายเริ่มกี่โมงครับ
ตั้งแต่บ่ายหนึ่งโมง
ถ้าเกิดว่าเริ่มเที่ยงคืนเสร็จแปดโมงเช้าไปส่งหลานอีกกว่าจะกลับบ้านมาก็มีเก้าโมงสิบโมง
ใช่ ใช่ ใช่เที่ยงต้องตื่น
เรานอนสามชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยเหรอครับ
จ้ะ
อ่าเริ่มเข้าบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นแปลว่าห้าโมงเย็นกลับมาอ่ารับหลานทำอะไรเสร็จ
ใช่ ไปรับร้านก่อนเอาไปทอนต่อ
ถอนต่อจนถึงกี่โมงฮะ
ห้าโมงหกโมงก็เตงพากันไป
พากันไปถอนด้วย
จ้ะ
กลับมานอนกี่โมงครับ
ตอนเย็นห้าหกโมงใช่ปะเราก็รีบทำกับข้าวกินเสร็จนอน
ตื่น
เที่ยงคืนต้องเตรียมตัวไปอีกแล้ว
โหนี่ขนาดผม มาเจอพระน้ำอ้อยรอบเดียวโหเราก็เห็นแล้วว่ามันจะลำบากไหนจะทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกแล้วกลับไปถอนต่อตอนบ่ายถ้ามีซึ่งช่วงนี้ไม่มี
ใช่ ใช่
ถ้าไม่มีบุ้งถอนเขาก็ไปเตาะหอมเขาก็ทำได้แค่ตรงนั้นเพราะที่อื่นเขาก็ทำไม่ได้ไปรับจ้างขุดดินขุดอะไรมันทำไม่ได้อยู่แล้วเขาสู้มากสู้ไม่ถอยขาเขาไม่มีเขายังสู้ขนาดนี้
ก็เขาก็เป็นคนสู้ชีวิตครับ ถ้าเป็นบางคนเขาก็ไม่ทำหรอก เขาก็ดิ้นรนกลางวันเขาก็ไปทำ คนขยัน คือไม่ท้อ ไม่ ไม่ ไม่ท้อต่อชีวิตของเขา
วันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาหาป้าน้ำอ้อย ขนาดที่ว่าผมรู้สึกว่าโอ๊ยออกมาจากบ้านตีสี่ตีห้าก็เช้ามากแล้วมาถึงนี่หกโมงแต่สำหรับป้าน้ำอ้อยคือป้าน้ำอ้อยทำมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วอะ
จ้ะ
ผมก็พูดได้ว่ามันไม่ใช่งานสบายสำหรับคนขาดีๆแขนดีๆแบบผมผมก็ยังเรียกมันว่างานลำบากแล้วกันแล้วก็อยากจะฝากด้วยรักจากใจถือว่าผมเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่ง เลิกกู้นะป้าหมวกกันน็อกเนี่ยที่เราคุยกันถ้ามันไม่ไหวจริงๆป้าเดินเข้าไปหาสถาบันการเงินที่ถูกกฎหมายผมว่าอย่างน้อยๆเขาไม่มาทวงป้าไม่มาทำสุขภาพจิตป้าเสียแน่นอนอยากให้ชีวิตของป้าแล้วก็ครอบครัวแล้วก็น้องกาย
ขอบคุณที่ให้คำแนะนำ
ครับผมดีขึ้นเรื่อยๆป้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้ว
จ้ะ
นะครับวันนี้ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อยากมอบกำลังใจที่ให้กำลังใจครอบครัวของป้าน้ำอ้อยด้วยเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เราเราเราจะสู้ต่อไป
ครับ ครับผม ครับผม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
ป้าน้ำอ้อยครับได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้จะเอาไปทำอะไรอย่างแรก
ปลดหนี้แล้วก็
เอาไปปลดหนี้ก่อน
<laughs> อย่างแรกปลดหนี้ก่อนแล้วเหลือก็จะเอาไปไว้ให้หลานไปโรงเรียน
อืม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชมรายการของเราอยู่วันนี้และเห็นชีวิตของป้าน้ำอ้อยแล้วนะฮะอยากส่งกำลังใจให้ป้าน้ำอ้อยก็สามารถส่งมาได้นะครับตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งแรงเพื่อที่จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ปลดหนี้เร็วๆต้องขอขอบคุณนะครับคนที่ทำให้เราเดินทางมาเจอกับป้าน้ำอ้อยผู้หญิงที่สู้ชีวิตแห่งนครปฐมแห่งนี้นะครับผมต้องขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับสามารถเขียนมาบอกทางรายการของเราได้นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับหรือว่าทาง inbox รายการของเราได้นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก่อนจะจากกันไปท็อปอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับถ้ายังไม่พร้อมเสียใจอย่าค้ำประกันให้ใคร ขอเพียงให้คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงให้คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งประมาทครับโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วอยู่กับเราอย่าใช้ชีวิตประมาทออกบ้านไปไหนมาไหนก็ใส่แมสหมั่นล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมท็อปทศพลหมายสุขนะครับแล้วก็คุณป้าน้ำอ้อยต้องขอตัวลาไปก่อนครับและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง กับรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
ขอบคุณรายการขอเพียงแค่เขียนมาและ ซี พี ทุกท่านที่ทำให้เราสบายใจและได้คำแนะนำและเป็นกำลังใจให้เรา เราจะสู้ต่อไปเพื่อที่จะเอาที่ดินของแม่กลับคืนมา ขอบคุณทุกท่าน น้ำอ้อยมั่นคง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
พิมเสนของป้าหมูใช่ไหมครับ
ทำเองค่ะแปดสิบบาทค่ะ
ขายเอง ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ก็คือขวดนี้จะได้กำไรสามสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาเอาไปขายขายที่ไหนยังไงครับ
ก็ไปขายที่ฟอกไต คนที่มาฟอกไตที่รู้จักกันก็ช่วย
ฟอกไตอาทิตย์ละกี่ครั้งก่อน
อาทิตย์ละสามครั้ง
สิบสองครั้งต่อเดือนใช่ไหมครับคำนวณดูแล้วทั้งหมดเกินจากรายได้ที่หาได้เดือนละพันสองอีกนะครับ
ใช่ ก็ไม่พอค่ะ ทานข้าวมื้อเดียวไง
ผมขออนุญาตถามเลยนะครับเป็นอะไรบ้างมีโรคอะไรเข้ามาบ้าง
เบาหวาน ความดัน ไขมัน เกาต์ ไต พาร์กินสัน ติดเชื้อ ถูกตัดนิ้ว
ตาเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วด้วย
ใช่ค่ะ กลัวจะมองไม่เห็นเลย คราวนี้ลำบากแน่ๆแล้วค่ะ ต้องดูแลตัวเองให้มาก ประคับประคองชีวิตไปจนกว่าจะไม่มีลมหายใจเท่านั้นเอง